เร็วเซ่นะอืม นะก็เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะจัดมาแล้วกันอืม จัดมาเรื่อยๆนะคนละหนึ่งคำถามนะ จัดของขวัญมันนำมาก่อนแล้วพิมพ์ชื่อชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาถ้าจะถามนะ นะครับนะต้องจัดของขวัญมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูกันคนละหนึ่งคำถามนะในรอบนี้ <coughs> จัดมาเร็ว นะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆเยอะ นะ ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็เข้ามากันคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะเจ้าทั้งหลาย นะเราจะมาดูดวงกันละนะคนละหนึ่งคำถามเปิดแล้วนะ พอเวลาเปิดก็ไม่ค่อยจะพิมพ์ถามพอเวลาไอ้นี่ก็ไม่ค่อยนะพอเวลาไปถามผมในข้อความผมก็บอกแล้วว่าผมมาดูเป็นอาชีพในข้อความอ่ะ เจ้าทั้งหลายอืม นะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น จัดของขวัญมาเพียงคนละหนึ่งคำถามนะจัดมาหนึ่งคำถามต่อหนึ่งชิ้นนะ มาเร็ว นะจะเป็นกุหลาบอะไรก็จัดมามีเวลาไปสวดมนต์กันมั่งนะ นะมีเวลาก็ไปปฏิบัติธรรมกันมั่งสวดมนต์มีเวลาทำถ้าทำได้จะดีแก่ตัวนะ เออ นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเวลามีนะมีนะคนที่แบบว่าใกล้ๆประสาทหลอนมาหาผมอะมีเยอะที่มีก็เพราะว่าเขาเหมือนกับ มันหนึ่งนะมันเครียดวิตกกังวลคิดมาก และยังไม่พอนะมันเหมือนกับว่าเขาไปเจออะไรประหลาดประหลาดมาเยอะนะมีคนบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีตัวตนผมบอกมีนะแล้วเวลาโดนนะโดนหนักด้วยไม่ใช่โดนธรรมดา นะเวลาโดนโดนหนักกันนะนะประสาทหลอนก็มีนะมาหาผมอะผมก็บอกว่าผมช่วยอะไรลำบากนะ ถ้าคุณปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์หรือทำสมาธิเนี่ยอุทิศให้มันจะง่ายกว่า บางทีผมแนะนำก็ไม่เท่ากับผู้ที่ปฏิบัติจริงนะเพราะผู้ปฏิบัติจริงเนี่ยจะได้ไวกว่า ถามว่าเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าผู้ปฏิบัติจริงเนี่ย มันบุญกุศลเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะแทรกเข้าร่างกายสังขารคนวันวันโกนวันพระประจำเนี่ยพูดจริงๆนะ แต่คนก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน คนเข้าใจว่าไม่